วันนี้ที่นี่อากาศค่อนข้างจะครึ้มๆค่ะ เราก็เลยอยากจะมาทำสุกี้น้ำกันนะคะ เพราะว่านิ่มทำอ่ะน้ำจิ้มสุกี้ไว้ก็ก็เยอะอยู่ตั้งแต่คลิปที่แล้วมานะคะ วันนี้เลยเลยจะมาทำสุกี้น้ำกันค่ะ อ่าพอน้ำซุปเริ่มเดือดนะคะ ที่นิ่มจะใช้ประจำเลยก็คือจะเป็นผงปรุงรสตัวนี้นะคะ ผงปรุงรสเห็ดหอม ใช้อยู่ประมาณ หนึ่งถึงสอง หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ หนึ่งถึงหนึ่งครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ จากนั้นนิ่มจะใช้ซีอิ๊วขาวรุ่นนี้นะคะ ประมาณหนึ่งช้อนค่ะ หนึ่งช้อนถึงสองช้อนนะคะ หนึ่งถึงสองช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ เปิดไฟประมาณรุ่นกลางนะคะ ก็คือไม่ไม่เดือดไปหรือว่าไม่ใช้ไฟอ่อนไปนะคะ อันนี้ก็จะเอาผัก กลุ่มสุกยากนะคะต้มน้ำซุปเช่นแครอทนะคะ ลงเพื่อความหวาน ของน้ำซุป ข้าวโพดค่ะ แล้วก็ตามด้วย นี่ค่ะ หัวไชเท้า กลุ่มนี้ช่วยให้ผักหวานนะคะช่วงผักกลุ่มหวานค่ะ จะช่วยให้น้ำซุปเราหวานนะคะ น้ำนี่จะใช้ประมาณครึ่งหม้อนะคะ พื้นฐานของเรา แล้วหลังจากนี้อ่ะพอน้ำเริ่มเดือดนิ่มก็จะใส่ เป็นอ่าอกไก่อกไก่หมักที่เราหมักไปก่อนหน้านี้นะคะ ค่ะ ถ้าน้ำซุปของเรานะคะ เริ่มมีฟองเนี้ยนะคะ เราก็ช้อนออกได้นะคะ ให้น้ำซุปใสๆนะคะ ให้น้ำซุปเราใสๆนะคะ ช้อนฟองออกนะคะ นี่ต้นหอมนะคะ ต้นหอมไปให้หอมๆเลย เพิ่มสีสันด้วยนะคะ พอเริ่มเดือดปุ๊บนะคะ มันก็จะของนิ่มจะมีเนื้อกุ้งด้วยนะคะ ท่านผู้ชมสามารถจะใส่เนื้อกุ้งนี้ได้นะคะ แช่แข็ง ใส่เนื้อกุ้งนี้ก็ได้ ใส่ไก่หมักก็ได้นะคะ นี่นะคะ ไก่ที่เราหมักเอาไว้ กับผงฟู ซอสหอยค่ะ ก็ใส่เข้าไปด้วยค่ะ
คิ้วตัวคิ้วเปลากับนิ้ว บัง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 
ผงฟูจะช่วยให้ไก่นุ่มขึ้นนะคะ
บัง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 
อ่า จากนี้ค่ะ พอน้ำเริ่มเดือดเราก็จะใส่ผัก ของนิ่มจะเป็นผักกินคอสนะคะ นี่ กินคอสค่ะ ผักที่เราชอบค่ะ นี่ อันนี้อกไก่ค่ะ อกไก่ที่เราหมัก น้ำเริ่มเดือดนะคะ อ่า วุ้นเส้นค่ะ ใครที่ชอบวุ้นเส้นก็ใส่วุ้นเส้นลงไปนะคะ แล้วก็เราค่อยปิดท้ายด้วยขึ้นช่ายค่ะ เพิ่มความหอม เสร็จแล้วค่ะ ต้มสุกี้อร่อยอร่อยวันนี้ ของนิ่มจะไม่ใช่เป็นสูตรใส่ไข่ไก่นะคะ ท่านผู้ชอบชอบใส่ไข่ไก่ก็ต่อยตีให้ละเอียดแล้วก็โรยได้เหมือนกันนะคะ ทานไหมคะ สุกี้น้ำไก่หมักค่ะ ไก่ของเรามันจะออกเด้งดึงๆนะคะ มื้อเที่ยงทานด้วยกันค่ะ อืม น่าทานไหมคะ อกไก่นุ่มๆ สุกี้ทำเอง <laughs> น้ำจิ้มสุกี้ทำเองค่ะ
ไม่จำเองตาให้น้อยจำเอง
สวัสดีค่ะ เชฟแม่นิ่มค่ะ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาสอนวิธีหมักอกไก่สำหรับเราจะทำสุกี้กันนะคะ อ่ะ ของนิ่มจะมีผงผงฟูค่ะ
น้อยจำเอง
จะมีผงฟูนะคะ